ถามถึงรูปที่พี่เป้ไปกินข้าวกับมินนิดนึงอะค่ะ ว่าคือก่อนหน้านี้ไปถามพี่พอสมาแล้ว แล้วพี่พอสเขาก็บอกว่าเหมือนกับแบบมีอาการเหมือนอึ้งๆนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยที่เห็นภาพพี่เป้ไปกินข้าวกับมินส่วนตัวพี่เป้แล้วกลัวจะเป็นเกาเหลากับพี่พอสไหมคะ
มันไม่มีอะไรเลยในในนั้นนะครับผมเพราะว่าภาพก็โดนครอปปุกลุกออกไปเราก็แค่มานั่งกินข้าวกันเป็นเป็นปกติอยู่แล้วครับเพราะว่าตอนที่ถ่ายละครเรากินข้าวกันบ่อยมาก ทุกวันที่ต้องกินข้าวด้วยกันอันนั้นก็เป็นเรื่องธรรมดาปกติเราไปงานแล้วลงมาเจอกันไม่มีอะไรในกอไผ่เลยครับผม
จริงๆวันนั้นมีเราสองคนหรือว่ามีเพื่อนๆพี่ๆคนอื่นด้วย
โอ้ยมีปุ๊กลุกนั่งอยู่ข้างๆเลยแต่มันไม่มีปุ๊กลุกในภาพแค่นั้นเองฮะ
ซีเรียสไหมครับพี่เป้คนจับตามอง
ไม่ซีเรียสเลยครับซุปเปอร์สบายแต่ผมตอบประมาณครั้งที่สี่แล้วไงฮะข่าวนี้ก็เลยรู้สึกว่าเอ๊ะมันมันไม่มันไม่ต้องซีเรียสก็ได้เลย
มีการคุยกับพี่มินเรื่องนี้ไหมครับ
อะไรนะครับ
มีการคุยกันเรื่องข่าว
โอ้ยังไม่ได้คุยเลยครับพอดีว่าเราเจอกันแป๊บหนึ่งหลังจากข่าวคือแบบ คือตอนที่ไปออกรายการที่โพลีพลัสแล้วก็เจอน้องมินเลยฮะแล้วก็เราก็ทักทายกันปกติไม่ได้พูดถึงเรื่องข่าวเลยครับแต่ว่าได้ได้คุยกับปุกลุกครับว่าทำไมน้องหายไปจากภาพนั้นล่ะอะไรอย่างเงี้ยครับ
หลังจากนี้เราเวลาเจอมินอะไรอย่างเงี้ยเราจะทำตัวเหมือนเดิม
ปกติครับปกติทุกอย่างโอเคสบายมากครับผมไม่มีปัญหาเลยครับผม
อยากจะแบบว่าต่อสายเคลียร์ไหมว่าแบบเอ้ยเนี่ย
ต่อสายเลยนะครับ
ต่อสายเคลียร์ไหมอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อไม่ไม่เป็นไรครับผมไม่เป็นไรครับแต่ว่าเราก็สนิทกันใช้ได้นะในแง่ของเพื่อนร่วมงานอะไรอย่างเงี้ยครับเราทำงานด้วยกันมานานครับผมก็ถือว่าเป็น เป็นอะไรที่โอเคไม่ต้องไม่ได้คิดรีบคิดมากเรื่องนี้เลยครับผม
ถ้าถามปีหน้าจะมีผลงานอะไรให้ได้เห็นบ้างไหมคะ
ก็วันที่สามสิบมกราคมแน่นอนครับจะมีภาพยนตร์ครับผมเลื่อนกันละครั้งหนึ่งจนวันนี้ครับผมแล้วก็เอ่อปลาย กลางกลางปีน่าจะเริ่มถ่ายละครครับผมถ่ายละครเรื่องใหม่ครับผม
เรื่องอะไรเล่นยังไงกับใครบ้างคะ
ยังไม่ทราบตัวเนื้อหาทั้งหมดเดี๋ยวพอจะแถลงข่าวเมื่อไหร่จะรีบบอกเลยครับผมบอกทุกวันเลย ขอโทษด้วยนะครับช่วงนี้ยังบอกไม่ได้ครับยังไม่มั่นใจครับ
เป้คะปีใหม่ไปเที่ยวไหน
ปีใหม่ไปเที่ยวไปเที่ยวเชียงดาวครับผม
ไปกับใคร
ไปกับพ่อแม่ครับผมพ่อแม่แล้วน้องสาวครับ
อันนี้คือตั้งใจ plan ไปเที่ยวเองเลย
ใช่ครับผมปีใหม่กับสงกรานต์นี้กะจะไปเที่ยวกับพ่อแม่อยู่แล้วครับผม
ไปกี่วัน
ไปหลายวันครับไปหลายวัน ประมาณห้าหกวัน
ไปตั้งแต่วันไหน
อะไรครับ
ไปตั้งแต่วันไหน
น่าจะไปหลังวันที่สามสิบเอ็ดครับผม